แม่ฝันประเด็นมาขี้ใส่
คนไอทางหมู่บ้านนี้อยู่ทางโน้นเขาเขาว่าเขาดูคลิปแม่เขาว่าเขาซื้อตาม <laughs> แม่ฝันว่าไอซื้อที่จะยกบ้าน จ้าสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสสวัสดี
ค่ะ
ะ
อยู่กับแม่ผมหอมอีกแล้วนะครับเนาะ
ค่ะสวัสดีค่ะแม่
มาแม่
งวดนี้เนาะ
ผมหอมนะคะ
งวดนี้ครับ
งวดที่แล้วแม่ฝันดีมากเลยนะครับผม
ค่ะ
มันได้ขี้ใส่เป็นก้อนๆเลย นะครับมาจริงนะครับงวดที่
ได้ไหม
นะ
แล้ว
ขยับ
ก็มาจริงๆเนาะแม่เนาะงวดที่แล้วเนาะ
จ้า
มาอายุแม่บอก
อายุแม่ห้าเก้า
โอ้
ห้าเก้าเต็มเต็มไม่ต้องกลับเลย
อายุด้วย
จ้ะ
ห้าเก้า
ถ้าใครได้ดูคลิปงวดที่แล้วพ่อแม่ฝันประเด็นมาขี้ใส่
คนไอทางหมู่บ้านนี้อยู่ทางโน้นเขาเขาว่าเขาดูคลิปแม่เขาว่าเขาซื้อตาม <laughs> เขาถูก
อื ม
อยู่บ้านนี่แหละ
ถูกกันเยอะ
ครับก็เห็นคลิป
เขาดูเขา
เลย
แม่
ว่าเขาเห็นคลิปแม่เขาว่า
ครับ
อืม
อุ้ยเขาว่าดูดูดูยายเซ็ต <laughs> เข้ากลางอีกแล้วเข้ายูทูบอีกแล้วเขาว่า
ดูคลิปไปแล้ว
อยากเสร็จ
ใหญ่
เออคนหนึ่งเลยเขาก็ดูเปิดดูเขาว่าเขาว่าจำได้ว่าไอ้แม่บอกเขาว่า อายุห้าเก้าเขาเลยก็เลยเขาซื้อหกหกห้าด้วยอ่ะ
ครับ
โอ
เลขอันนี้
หกหกห้าสามเอาโอ้
้
ไอ้เลขไอ้ ทะเบียนรถเขา
อ๋อ
เขาก็ถูกตรงบนตั้งล่าง
ค่ะ
ถูกตรงบนตั้งล่าง
โอ้เขาได้บนและล่างเลย
ครับ
ทะเบียนรถเขาหกหกห้า
อืม อืม
ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์อะ
ครับ
แต่แม่ให้เลขอายุไปเนาะหมด
เขาก็เลย
ค่ะ
ก่อน
ก็ดีใจเนาะกับคนที่มีโชคมีลาภเนาะกับอายุของคุณแม่ด้วย
อายุไป จ้า
อือฮึ
ค่ะ
เราก็มาตามต่อแนวทางงวดประจำวันที่สิบหกกันเลยนะครับ
ตามต่อ ค่ะ
ค่ะ
คุณแม่ฝันหรือยังเอ่ย
แม่ฝันว่าไอ้ซื้อที่จะยกบ้าน แปลงหนึ่ง
ซื้อที่จะยกบ้าน แต่ได้โชว์อีกแล้วเนี่ยงวดนี้
ซื้อที่ยกบ้าน
ราคาเท่าไหร่เนาะแม่
ยังยังไม่รู้ราคาเลยก็ว่ากำลังจะไปเคลียร์พื้นที่ยังไม่ได้จ่ายตังอะไรเขาว่าโอ้ที่ตรงนี้เหมาะนะมากเลยแม่ก็ว่า เอาตรงนี้แหละแม่ก็เอาจอบอะไรไปเคลียร์ที่ให้มันเสมอเรียบนะ
อืม
แม่จะยกบ้านว่างี้
ครับ
ก็เลยว่าเขาว่า ไอ้สงสัยบ้านเลขที่แหละเขาว่า
อื
อืม
โอ้สงสัยบ้านเลขที่
ม ค่ะ
บ้านเลขที่หกเจ็ด
บ้านเลขที่ของแม่ใช่ไหมครับ
ขอซื้อที่เนาะ
หกเจ็ดจ้ะ
หกเจ็ด
หมูอะไรเนาะ
หมู่ห้า
หมู่ห้า
บ้านเลขที่หกเจ็ดหมู่ห้า
หมู่ห้า
จ้ะ
หมู่ห้า ห้า
บ้านเลขที่หกเจ็ดหมู่
หมู่ห้า
ที่นี่ซื้อ
ห้า
หกเจ็ด
เยอะไหมครับคุณแม่
ไม่เยอะหรอกเราแบบว่าพอดียกบ้านเลยอ่ะได้หลังหนึ่ง
อื ม
ได้หลังหนึ่ง
แม่ว่านะเออ ได้หลังหนึ่งเรางานหนึ่งบ่ได้ได้ได้งานหนึ่งเนาะ
อืมงานหนึ่งงานเนาะ
ประมาณหนึ่งงานเนาะ
หนึ่งงาน
จ้ะ อ่ะ ให้แม่เขียนให้เลยดีกว่าเนาะ
ค่ะ
ตัวเลขจะได้โชว์ให้
นี่ค่ะ
แม่คาดว่าน่าจะออกบ้านเลขที่เนาะ
เร็วๆนะครับ
จ้ะ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวก็ลองเอา
ดูบ้านเลขที่
แล้วก็อายุแม่อีกด้วยเนาะ
เลข ครับ
เพราะว่าแม่เป็นคนฝัน
แม่แม่จะเอาไอ้พศแม่นะ
ออกพศแม่
พศออกอายุออกแล้วน่าจะพศ
อืม
อายุออกแล้วเนาะ
อยู่ออกแล้วพศ
อายุห้าเก้าออกแล้วยังพศ
จ้ะ
เพราะว่าอายุแม่ห้าเก้าออกไปแล้วงวดที่ผ่านมานะทุกคน
ค่ะวัน กลับบ้านเลขที่ นะคะ
ดึงได้เลยครับหมุนหมุน
แม่ดึงเลย
ดึงดึงเลย
ดึงได้เลย
ดึงตรงนี้เลยแม่
ค่ะดึง อ่า
อ๋อ
มีแรงหน่อยแม่
อ่ะตามมันกับตุ๊ด
หึ
แม่ผมหอมนะครับ
เอาเอา
ก็
เป
ถ้าใครรับชมคลิปของเอฟมิน
ศูนย์
น่าจะจำได้นะครับงวดที่แล้วก็
ห้า
เขียนแล้วนะคะ
คุณแม่ฝันว่าเด็กมา
แล้วก็เลขที่
ที่ใส่เป็นกลอนๆสีดำด้วย
หก
นะครับ
ค่ะ
โอ้
ที่ใส่คุณแม่ซึ่งก็ออกเลขอายุจริงๆ
แม่ ไม่ชอบเอาตัวเล็กเนี่ยแต่รองแม่จะให้ตัวนี้นะสามตัว
จะลองบอก
มีรองด้วยครับ
หนึ่งรองศูนย์
เจ็ด
อืม
ชอบสุดไหมวงกลมมันชอบตัวไหนสุด วงกลมนี้
เนี่ยแม่จะชอบเลขเนี่ย
คู่ที่ชอบที่สุด
คือวงกลม
อื
โอ้สามตัว
ศูนย์
ม
เลย
ศูนย์เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
ค่ะ ก็ต้อง
ไม่ลองโชว์นะครับ
ตัด
ไปตัดเอาเนาะ
ตัด ตัดเอาก็ได้
ค่ะ
ทุกคนเด้อทุกคนเลขแม่ผมหอมงวดประจำวันที่
นี่นะคะเลขแม่ผมหอมเด้อทุกท่าน
สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ค่ะ
แม่ฟันซื้อที่แปลงหนึ่งจะยกบ้านนะยังไม่ได้ยกเลย
อื
ก็เลยยังไม่รู้ราคาเลย
ม
จะยังไม่รู้ราคาเลยยังไม่ได้จ่าย
ค่ะ
ในความฝันนะครับ
อะไรเขาอ่ะ
ฝันว่าไปซื้อที่แปลงหนึ่ง
ฝันความฝัน
ก็ต้องรอ
เตรียมยกบ้านนะคะ
โชค ออกตัวหนึ่งสามตัวก่อนหรือเปล่าถึงจะรู้ราคานะครับ
จ้ะ ไม่รู้ราคาออก
ใครอยากรู้ราคาแม่ผมคงต้องพิมพ์รอด้วยครับโค้งสุดท้ายน่าจะมีราคาน่าจะมาบอกนะครับ
จะมี พรุ่งนี้ แม่จะไป รอยพุทธบาท
รอยพุทธบาท
รอยพุทธบาทที่ไหนแม่
นี่ นี่ที่ไอ้ศาลาบ้านศาลา
อ๋อบอก
ครับอ๋อที่ภูสิงห์
ที่ภูสิงห์
ที่ภูสิงห์บอก
เขาจะไปทำบุญสังฆทานแม่จะไป
อื ม
กับพระ
อ๋อ
ตัวเองไปทำบุญ
อืม
จะไปดู
ไปทำบุญ
เขามีสังฆทานสังฆทาน
อ๋อ
ตลก ตลก รำเพลง ก็ชอบเปิดเพลงรำ
งานสังฆทานได้หลายวัดอย่างนี้บอกแม่
จ้าแต่
อ๋อ
อืม
ว่าถ้ารอวันพระนะมันไปไม่ครบ
อืม
ก็ต้องไปวันธรรมดามั่ง
ค่ะ
ค่ะ
พรุ่งนี้ พากันไป
อืม รอยพระพุทธบาทเนาะ
จ้า
ค่ะแต่เมื่อคืน
ที่ศาลานี่แหละบ้านศาลา
อืม
เลยบ้านทำพุกไปนะ
ค่ะ
บ้านโคกตาลนะ
อืม
แล้วก็เลี้ยวซ้าย
ค่ะ
ตรงคลองตรงสะพานนั่นแหละเลี้ยวซ้ายขึ้น
อืม
ขึ้นเขา
ค่ะ
จะไปทำบุญพรุ่งนี้
สำหรับงวดนี้แม่ ปล่อย ฝันแค่ครั้งเดียวแม่
จ้ะ
ฝันแค่ซื้อที่
ซื้อที่
อืม ฝันแค่ครั้งเดียว
อืมซื้อที่
โค้งสุดท้ายน่าจะมีไหมแม่
นอน นอนที่วัดนั่นเนี่ยฝัน
อ๋อไปฝัน
อ๋
ไปไป
ที่วัด
อ๋อ
อ
ถือศีล
เป็นการฝัน
ฝันที่
ไป
อ๋อไป
วัด
ที่วัดด้วย
ถือศีลวันนั้นไง
ถือศีล
ผมถือศีลอ๋อ
วันวันพระอะไร
อืมไปถือศีลแล้วก็ฝันที่วัดเลย
เออฝันที่วัด
อืมฝันที่วัดนะคะทุกคน
ที่วัดเลย
ฝันไปซื้อที่
วัดนี่ป่ะแม่
จ้าวัดนี่แหละ
อืมวัดบ้านแม่เนาะ
พอวันพระแม่จะไปถือศีลไง
อื
อืม
ม
เดี๋ยวก็จะจบแล้วเนี่ยเหลือเหลือกี่ไอ้
ออกพรรษาก็จบ
อ๋อ
จ้ะออกพรรษาก็จบก็ไม่ได้ไปถือแล้ว
ก็จะห่มขาว
ค่ะ
จ้ะไม่ได้
ชุดขาววันพระ
อ่าวันพระห่มขาว
ถือศีลแปด
บวชศีลเปรตถือศีลเปรตอยู่
อืม
แต่ใส่ชุดนี้บอกเลขได้นะไม่ไม่ผิดศีลเนาะ
ที่วัด
ไม่เป็นไรเลย เอฟ ซี รออยู่นะครับทุกคน
อะ
แล้วแม่จะใส่ชุดขาวกลัวผิดศีลนะบอกนี่ก็เลยต้องใส่ชุดนี้นะครับ
ค่ะ
งวด
แล้วก็
งวดก่อนแม่ก็ให้ห้าแปดเก้าแล้วก็หนึ่งเจ็ด
จ้ะ จ้ะ
ก็เข้าที่ตัดเนาะถ้าตัดก็ห้าเก้าเนาะ
ตัดเล่น ค่ะ
เข้าที่ห้าเก้านะคะ
ห้าแปดเก้าแต่ว่าอายุแม่มาเต็มเต็มห้าเก้า
ค่ะ ใช่
อ่าอายุ
เพราะว่าฝัน
อายุ
มาเต็ม
เห็น
ก็มาเต็มเต็ม
อายุน่าจะมา
ห้าเก้า
ฝันว่าได้ขี้ใส่ใช่ไหมฝันเล่าฟังนิดหนึ่ง
ขี้ใส่
หมดก่อน
ได้ขี้ใส่
งวดก่อนนะคะ
ขี้ใส่จริงๆนะมันจะออกอายุเลยเนาะออก
อืม
ค่ะ
ค่ะ
อายุแม่โอ้
อืม
ได้อุ้มมันแบบมันมาขี้ใส่ตรงหน้า สองสามก้อนมาขี้ใส่เด็ก
อืม
เออแบบฝันแปลกๆมา อันนี้นะฝันเห็น ว่าจะซื้อที่ว่าจะเอาที่ตรงนี้แหละว่าสวยว่า
อื ม
แม่ก็เอาจอบเคลียร์เคลียร์เคลียร์ให้มันเสมอนะดิน
อืม
มันสูงมันต่ำแม่ก็เอาจอบเคลียร์เคลียร์เคลียร์
จ้ะ
ว่าเอาตรงนี้แหละ ยังยังไม่ได้ซื้ออะไรยกบ้านหรอกว่า ว่าจะจะยกบ้านว่างี้
อืม
เราจะยกบ้าน
โอ้มันสูงตามด้วย
เออที่มันไม่ไม่เสมอเออ
ไม่ใช่ให้ซื้อขึ้นซื้อลงบ่
จอบ
จบ
จอบเจ็ดไหม
เออแม่ก็เอาจอบเคลียร์เคลียร์
จบ
อ๋อจับ
เคลียร์
เคลียร์
จอบไม่ใช่เจ็ดบ่
เออ
จบก็เจ็ดด้วยตัวไหน
เออ
จอบเจ็ดหรือเปล่า
ก็มันตรงกับบ้านเลขที่อ่ะ
ก็มันมีเจ็ดแล้ว
อ้าวใช่
หกเจ็ดเนี่ย
บ้านเลข
เนี่ยมัน
หกเจ็ด
ที่อะไรนะแม่
มีเจ็ดนะ
จก
บ้านเลขที่
บ้านเลข
กับเจ็ด
ไหน
ที่เนาะ
อืมบ้านเลขที่
ขอชูขอชูอีกครั้ง
เนี่ยมัน
ชูข้างจบ
นะครับแม่
มีเจ็ดนะ
อ่ะ
อืมบ้านเลขที่ก็เจ็ด
จับก็คือเจ็ด
จบก็เจ็ด
อืม
อยู่แล้ว
จับ
นี่
จอบ
ในฝัน
คือเจ็ด
ก็เจ็ด
ก็จับ
อยู่แล้ว
จริงๆนะเนี่ย
จอบ
หกเจ็ดเจ็ดหกเนาะ
จอบก็เป็นเจ็ดเนาะ
อืม
ค่ะ
ทุกคนนะครับ
อืม
ฝันนะครับ
เลขรองที่แม่ให้เนี่ยข้างล่างเนี่ย
หึ
รองแล้วก็ตัวตัวรอง
เลขตัวรอง
อ๋อตัวรอง
นะเนี่ย
มายังไงแม่ตัวรองที่วงกลมเน้นๆ
อืม
ก็ไอ ความฝันนั่นแหละแม่ว่าจับจอบว่า เคลียร์เคลียร์ตรงที่จะยกบ้านนะมันเป็นเคลียร์ไปเคลียร์มามันเป็นเคลียร์เป็นรอบเลยก็เลย
อืม
แม่จะว่าจอบก็มันเจ็ดแล้วเคลียร์เคลียร์ที่ดินนะเคลียร์รอบวงกลมเลยก็แม่ก็ว่าเป็นศูนย์นะ
อ๋อ
เออ ก็เลขที่ที่บ้านนี่มันหมู่ห้าอยู่แล้ว
อ
หมู่ห้าอยู่แล้ว
จ้ะ
ืม
ก็เลยเป็นที่มาของศูนย์เจ็ด
ที่มา
เออนั่น
ห้า
ศูนย์เจ็ดห้า
ศูนย์เจ็ดห้าที่
นี่แหละ
ครับ
มานะคะ
ที่มาที่ไป
อืมของแม่ผมหอมเนาะ
นี่นะแม่
แต่หกเจ็ดบ้านเลขที่นะแม่นะ
จ้ะ จ้ะหกเจ็ดบ้านเลขที่ศูนย์แปดนี่เป็นพศเกิด
อื
พศเกิด
สองห้าศูนย์แปด
ม
สองห้าศูนย์แปด
แปดศูนย์ห้าพศเกิดของคุณแม่ผมหอมนะคะ
จ้ะ จ้ะ
ถือว่าฝันดีนะ
ซึ่งงวดก่อนนะออกเลขอายุตรงๆเลยห้าเก้านะคะ
ตอนนี้อายุแม่ห้าเก้าออกไปแล้ว
จ้ะ
ค่ะ
พศอันนี้
อันนี้ให้พศ
อืมอันนี้ให้พศมาค่ะ
ให้พศ พศเกิด
ครับ
แปดศูนย์ห้า
แม่เกิดวันที่สิบเอ็ดนะ
สิบเอ็ด
อืม
สิบเอ็ดมกรา
ครับ
สิบเอ็ดมกรา
จ้ะ
เดี๋ยวโค้งสุดท้ายแอดมินจะพาทุกท่านมาตามแนวทาง
ค่ะ
ถ้าใครอยากให้แอด
อีกครั้งหนึ่งเนาะ
เดี๋ยวเรามาต่อ
มิน
ถ้าใคร
ตามโค้ง
ตาม
อยาก
สุดท้าย
ต่อโค้งสุดท้ายกัน
ให้แอดมินมา
ให้
นะคะทุกท่าน
ถ่ายทำ
กด
ถ้า
ช่วงโค้ง
แชร์
ถ้าแม่
สุดท้ายก็
กดไลค์
จะให้อันเนี้ยไอ้
กดติดตามด้วยนะครับ
พิมพ์รอไว้นะครับ
ล่างนะมันจะมาหนึ่งหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวแม่เขียนให้หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
ใช่
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งนี่มันเป็นเลขไอ้คือว่าแม่เกิดเกิด หนึ่งหนึ่ง
เราเกิดวันที่สิบเอ็ดเนาะ
เออแม่เกิดวัน
ที่สิบเอ็ดอ่ะ
นี่ก็เป็นวันเกิดแม่เนาะ
ที่สิบเอ็ด
หนึ่งหนึ่งก็ลงท้ายด้วยเจ็ดนี่แหละหนึ่ง
เผื่อว่าใครชอบนะ
อืม
หนึ่งเจ็ดเจ็ดเนี่ย
ถ้าใครชอบ
ค่ะ
นั่นแหละ
เลขเบิ้ลก็เอาไปหนึ่งหนึ่งไป
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
อ่า
หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ
อ่าให้ไปเพิ่ม
เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันเนี่ยอ่ะ
ค่ะ
ไปอีก
ลองไป
ตัวหนึ่ง
ก็คือหนึ่งหนึ่งเนาะวัน
แปลงเลขกันเนาะ
จ้ะ
เกิดนะครับ
อืม
โอ้ชัดจะบักจริงนะทุกคน
จ้ะ
โอเคครับผมขอบคุณแม่
โอเค
จ้ะ
อ่ะโอเค
ผมหอม
แม่ขอบคุณแม่มากแม่มีอะไรจะฝากลูกหลานไหมแม่
นะคะขอบคุณแม่ผมหอมมากๆเลยนะคะ
จ้าฝากลูกหลานเอ่อ ให้ฟัง ไว้ เพื่อว่าเออแนวทาง
เป็นแนวทางอย่างเงี้ย
แม่ก็ไม่ได้รู้อะไรมากมายหรอก
คิดถูกก็จะว่ากันนะแม่นะ
ก็ว่า จ้า ผิดถูกก็อย่าอย่าพูดว่ากัน <laughs> ว่า ให้ไปแล้ว บางทีมันก็มีถูกมีผิดมั่งแหละเนาะมัน
ใช
จ้า
ไม่ได้
่
ใช่ค่ะแม่
ถูกตลอดหรอกจ้า
ค่ะ ให้เป็นแนวทางเนาะสำหรับของ
จ้า
แนวทางของแม่ผมหอมนะคะ
จ้า
เดี๋ยวจะตามให้ทุกงวดนะแม่มีโค้งสุดท้ายแม่นะน่าจะมีเนาะ
จ้า
นะ
เดี๋ยวโค้งสุดท้ายมาตามแม่อีกครั้งหนึ่งครับ
โค้งสุดท้ายก็น่าจะมีนะคะ
จ้า
เดี๋ยวแอดมินมาตามโค้งสุดท้ายให้นะคะ
จะมาตามโทรตามถ้าแม่มีก็จะมาตามทันทีเลยครับพิมพ์คำบอก
จ้า
สำหรับใครที่อยากได้โค้งสุดท้ายของแม่ผมหอมนะคะ
คุณแม่มองมาก
ค่ะ
พิมพ์คำว่ารอนะคะ คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะคะเนาะ
สุดท้ายนี้เนาะค่ะ
สวัสดี
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ
เออ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
เออ วันนั้น